ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู
ไม่ต้องรวยก็สวยได้ อยากมีหน้าขาวใสวิ้ง ฟังทางนี้ สบู่สมุนไพรน้ำผึ้งผสมกลูต้าและคอลลาเจน ตราดีดี ใช้แล้วดีดีดี
ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู
ดีที่หนึ่งใช้ล้างหน้าเป็นประจำ ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส และดูอ่อนกว่าวัย ลบรอยสิวฝ้า ทำให้ใบหน้าเนียนขาวเหมือนสาวเกาหลี
ไหนลองพูดเกาหลีสิ
เกาหลี
<laughs>
ได้ดังโฆษณา
ดีที่สองใช้อาบน้ำทุกวัน ทำให้ผิวกายสะอาดสดชื่น ลดอาการผดผื่นคัน กลิ่นตัวหาย กลิ่นกายหอม หอม หอม หอม
สบู่สมุนไพรตราดีดี มีจำหน่ายแล้วที่ ร้านสองพี่น้องสมุนไพร ทั้งสองสาขาและร้านค้าชั้นนำทั่วไป ติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ คุณคำเพียรคุณผล โทร 083-373-8349 โปรดฟังอีกครั้ง 083-373-8349